สรุปความเป็นไปของเหล่าตัวเอกจนถึงในอนาคตอีก 30 ปี เท่าที่เปิดเผยออกมาแล้ว โอสเหล่าสหายเสื่อม สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้จะอ้างอิงจากนิยายภาค EX ซึ่งมีการกล่าวถึงอนาคตในอีก 30 ปีข้างหน้าเป็นหลักนะครับ แต่ก็จะมีการเสริมเพิ่มเติมข้อมูลจากนิยายภาคหลัก ภาคเสริม และ slash doc ในบางเรื่องเพื่อให้ข้อมูลครบถ้วนยิ่งขึ้นด้วย ดังนั้นหากเพื่อนๆท่านใดกังวลเกี่ยวกับการ spoil ก็ไม่แนะนำให้รับชมคลิปต่อไปนี้นะครับ เอาละครับ เช่นนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็เชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลย เลียสกลายเป็นภรรยาหลวงดูแลสาวๆใน Harem ของอิเซทั้งหมด ให้กำเนิดลูกชายกับอิเซหนึ่งคนมีชื่อว่าอิกซ์เกรโมรีเธอรับตำแหน่งผู้นำตระกูลเกรโมรีอยู่ช่วงหนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจส่งต่อตำแหน่งให้กับมิลิคาส หลานชายผู้น่ารักเพียงคนเดียว ลูกชายของเซอร์เซฟกับเกรเฟีย หลังจากนั้นเลียสก็ไปโฟกัสอยู่กับการแข่งขันเรตติ้งเกมมือโปรและการขยายธุรกิจอุตสาหกรรมที่หลากหลายของตระกูลเกรโมรี อาเคโนะรับบทชูรักใน Harem ของอิเซให้กำเนิดลูกชายคนโตกับอิเซหนึ่งคน มีชื่อว่าฮิเมจิมะคุเรไนในอนาคตก็ยังคงเป็นเพื่อนสนิทและเป็นสมาชิกในวงวานของเลียสอยู่ แต่ก็เข้าร่วมกับองค์กรของเทวดาตกสวรรค์กลายเป็นผู้บริหารของกิโกรีด้วยสำหรับเรื่องความสัมพันธ์ที่เคยระหองระแหงกับบาราคิเอลผู้เป็นพ่อ และอาซาเซลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของแม่ฮิเมจิมะชูรินั้น อาเคโนะก็ไม่ติดใจอะไรอีก โดยเฉพาะอาซาเซล อาเคโนะให้ความเคารพรักอย่างที่สุด อาเซียกลายเป็นสมาชิกในวงวานของอิเซ ภายหลังจากแต่งงานก็เปลี่ยนไปใช้นามสกุลเฮียวโดตามอิเซผู้เป็นสามี ลำดับใน Harem ของอาเซียเป็นรองเลียสเพียงคนเดียว โดยเธอได้ให้กำเนิดลูกสาวคนโตกับอิเซหนึ่งคน มีชื่อว่าเฮียวโดไอริ ซึ่งชื่อของไอรินั้นถูกตั้งขึ้นมาจากการนำเอาพยัญชนะต้นของชื่ออาเซีย อิเซ และเลียสมารวมกัน ซึ่งคือการบอกเป็นนัยว่าอาเซียนั้นรักและเคารพเลียสอย่างที่สุด เธอมองเลียสเป็นดังเช่นพี่สาวแท้ๆของตัวเอง ในอนาคต อาเซียให้อารมณ์คล้ายกับแม่บ้านทั่วไป ชอบปลูกต้นไม้ เย็บปักถักร้อยและทำอาหาร โดยเฉพาะการทำอาหารนั้น อาเซียเป็นภรรยาเพียงคนเดียว ที่ได้รับสืบทอดสูตรตำรับบ้านเฮียวโด จากแม่ของอิเซมาโดยสมบูรณ์ ซึ่งทำให้อิเซและพ่อของอิเซเฮียวโดโกโลต่างก็ปลาบปลื้มกันแบบสุดๆ สำหรับในมุมมองของลูกๆของอิเซนั้น เด็กๆทุกคนต่างก็รักใคร่และหวงแหนคุณแม่อาเซีย จากก้นบึ้งของหัวใจด้วยกันทั้งนั้น เพราะอาเซียนั้นใจดีที่สุดในหมู่แม่ๆทุกคน ทั้งคอยเอาใจใส่ส่งรอยยิ้มให้พวกเด็กๆอยู่เสมอ และแม้แต่เวลาสั่งสอนตักเตือนให้คำแนะนำอะไร ก็จะบอกกล่าวอย่างอ่อนโยน โดยไม่เคยโกรธพวกเด็กๆเลยแม้เพียงสักครั้ง เซโนเวียแต่งงานกับอิเซ ให้กำเนิดลูกชายกับอิเซหนึ่งคน มีชื่อว่าเซนคาวตา ในอนาคต ขณะที่คอยช่วยเหลืองานของอิเซในฐานะภรรยาและสมาชิกในวงวาน ก็เป็นครูใหญ่ของโรงเรียนกวดวิชาสำหรับนักเรียนที่มีเป้าหมายจะเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำของปรภพไปด้วย กลายเป็นคนที่กระตือรือร้นเกี่ยวกับด้านการศึกษา และสำหรับลูกๆแล้ว ต้องเรียกว่ากลายเป็นคุณแม่ที่เคร่งเรื่องการเรียนตัวจริงเสียงจริงเลยทีเดียว เด็กๆทุกคนต่างก็ถูกเซโนเวียจ้ำจี้จ้ำไชให้เรียน ให้ใช้ชีวิตวัยเด็กอย่างคุ้มค่า และให้ออกกำลังกายเพื่อมีสุขภาพที่ดี ทั้งนี้เหตุผลที่ค่านิยมของเซโนเวียเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเช่นนี้ก็เพราะ เธอไม่เคยได้ใช้ชีวิตช่วงวัยเด็กเหมือนกับเด็กคนอื่นๆ ต้องอยู่กับทางศาสนาจักรมาโดยตลอด แล้วพอได้ลองใช้ชีวิตจริงๆ หลังย้ายเข้ามาเรียนที่โรงเรียนครูโอ ก็รู้สึกเสียดายครึ่งชีวิตที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นก็เลยไม่อยากให้ลูกๆ เดินตามรอยเส้นทางนั้น แม้แต่วิชาดาบที่ตนเองถนัดที่สุด ก็ยังไม่ยอมถ่ายทอดมันให้กับเซนลูกชายของตัวเองเลย อิรินะแต่งงานกับอิเซให้กำเนิดลูกชายกับอิเซหนึ่งคนมีชื่อว่าชิโดชินเนื่องจากเธอเป็นเอสทูตสวรรค์สังกัดโดยตรงของหัวหน้าทูตสวรรค์มิคาเอลทำให้อิรินะยุ่งมากกับงานการบนแดนสวรรค์จนแทบจะไม่มีเวลาได้เจอกับอิเซและลูกๆพอนานๆได้กลับบ้านทีก็จะเหนื่อยจนผล็อยหลับไปในทันทีอยู่ทุกครั้งพูดง่ายๆก็คือกลายเป็นสาวออฟฟิศที่เหนื่อยหมดแรงทันทีเมื่อกลับบ้านนั่นเองและอาจเป็นเพราะความเครียดสะสมจากการทำงานพอรู้ว่าแม่ๆคนอื่นๆได้ใช้วันลาหยุดพักกันก็มักจะชอบวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานาด้วยและแม้จะเป็นคนละเหตุผลกับเซโนเวียแต่อิรินะก็ไม่ได้ถ่ายทอดวิชาดาบให้กับชินลูกชายของเธอเช่นเดียวกันสำหรับความสัมพันธ์ของแก๊งสามสาวศาสนจักรก็ต้องบอกว่ายังคงสนิทสนมแน่นแฟ้นกันดังเดิมสิ่งนี้ได้ส่งผลทำให้ลูกๆของทั้ง3คนไอริเซนและชินก็พลอยสนิทสนมกันตามแม่ๆไปด้วย ลอสไวเซ่กลายเป็นสมาชิกในวงวาและแต่งงานกับอิเซ มีลูกสาวด้วยกันอย่างน้อยหนึ่งคนชื่อเฮมวิลเก้โดยชื่อลูกของลอสไวเซ่จะตั้งตามชื่อของเพื่อนหรือคนรู้จักที่บ้านเกิดซึ่งเคยอุปถัมภ์ค้ำชูตัวเองมาและด้วยพรสวรรค์อันโดดเด่นกับภูมิหลังจากวิทยาการเวทมนต์ของแดนเหนือที่ก้าวล้ำไปกว่าตำนานเทพอื่นๆทำให้ลอสไวเซ่ประสบความสำเร็จและเป็นเลิศทางด้านเวทมนต์อย่างแท้จริงเวทมนต์ที่ลอสไวเซ่ถนัดนอกเหนือไปจากเวทมนต์โจมตีแล้วก็คือคาถาผนึกและคาถามั่นพลังที่ภายหลังถึงกับสามารถวิจัยจนสร้างไอเทมเวทมนต์ซึ่งสามารถจองจำแม้กระทั่งตัวตนระดับเทพเจ้าเป็นการชั่วคราวได้และด้วยเหตุนี้นี่เองในอนาคตลอสไวเซ่จึงรับบทเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเวทมนต์ประจำครอบครัวกระนั้นแล้วนิสัยขี้ตืดสุดขีดก็ยังคงแก้ไม่หายท่าทางร้านทุกอย่าง100 เยนจะยังคงเป็นร้านในดวงใจของลอสไวเซ่ต่อไปอีกนานแสนนานโคเนโกะยังคงสังกัดวงวานของเลียสเชกเช่นเดิมส่วนคุโรกะได้กลายมาเป็นหนึ่งในสมาชิกของวงวานเซโนเวียโดยทั้งสองคนได้แต่งงานกับอิเซและต่างก็ให้กำเนิดลูกสาวในช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกันหนำซ้ำยังมีหน้าตาละม้ายคล้ายกันราวกับฝาแฝดลูกสาวของโคเนโกะมีชื่อว่าชิรายุกิส่วนลูกสาวของคุโรกะมีชื่อว่าคุโรบาระโดยชื่อชิรายุกิและคุโรบาระนั้นโคเนโกะกับคุโรกะตั้งขึ้นโดยอ้างอิงมาจากเทพนิยายสโนไวท์และเจ้าหญิงนิทรานอกจากนี้สำหรับคุโรกะในอนาคตก็ยังมีบทบาทเป็นผู้ใช้เวทมนต์ประจำครอบครัวเหมือนกันกับรอสไวเซ่ด้วยเลเวลแยกตัวออกมาจากตระกูลเฟนิกซ์กลายเป็นสมาชิกในวงวานของอิเซภายหลังจากแต่งงานเนื่องจากไม่อาจเรียกตัวเองว่าฟีนิกซ์ได้อีกและจะใช้ชื่อเกรโมรี่ก็ไม่ได้ด้วยจึงเปลี่ยนไปใช้นามสกุลเฮลโดหนึ่งในนามสกุลที่อิเซใช้ในประภพแทนเลเวลให้กำเนิดลูกสาวกับอิเซหนึ่งคนมีชื่อว่าโรโบทีนาเฮลโดในอนาคตเลเวลรับบทเป็นผู้จัดการส่วนตัวควบตำแหน่งกุนซือของอิเซคอยช่วยเหลือด้านการงานการวางแผนต่างๆติดตามอิเซไปทั่วทุกหนทุกแห่งเรียกได้ว่าตัวแทบจะติดกันกับอิเซเลยทีเดียวเลอเฟตกหลุมรักและได้ลงเอยกับอิเซมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนชื่อว่ามอเดรตเฮลโดในอนาคตขณะที่ทำหน้าที่เป็นจอมเวทคู่สัญญาของอิเซก็ยังมีบทบาทเป็นจอมเวทประจำครอบครัวด้วยเช่นเดียวกันกับคุโรกะและลอสไวเซ เอลเมนฮิลเดคุณหนูแวมไพร์ผู้สูงศักดิ์ได้ตกหลุมรักและลงเอยกับอิเซให้กำเนิดลูกสาวกับอิเซหนึ่งคนมีชื่อว่าเอสเนสทีเน่โซนาขึ้นมาเป็นผู้นำตระกูลซิทรีถอยห่างจากแนวหน้ามา support อยู่เบื้องหลังแทนเกี่ยวกับคู่ครองยังไม่มีบทสรุปที่แน่ชัดว่าท้ายที่สุดแล้วได้ลงเอยกับใครอาจจะยังครองตัวเป็นโสดอยู่ก็เป็นได้เพราะเงื่อนไขการจะผ่านมาเป็นคู่ครองของโซนาได้นั้นเรียกว่ายากจนแทบบ้า 1 คือโซนาจะยอมรับคนที่ฉลาดกว่าตัวเองเท่านั้นและ 2 เซราฟอร์พี่สาวยังตั้งกฎเพิ่มเอาไว้อีกว่าเจ้าบ่าวจะต้องแข็งแกร่งกว่าตัวเองและเป็นชายที่โค่นแม้แต่เซอร์เซ็กลงได้เท่านั้นถามจริงๆเฮ้ว่าด้วยเงื่อนไขบ้าบอคอแตกพันนี้จะเหลือผู้มีสิทธิ์อยู่สักกี่คนกันและสำหรับอิซเซแม้จะเป็นที่สนใจของโซนาอีกทั้งยังเป็นผู้ชายคนแรกที่ได้เห็นโซนาในชุดว่ายน้ำนอกจากคนในครอบครัวของเธอเองแต่ก็ดูท่าว่าจะไม่ได้ลงเอยกับโซนาด้วยเช่นกันเพราะทั้งไม่ผ่านเงื่อนไขแถมอีกลูกชายก็ยังเรียกโซนาว่าท่านน้าแทนที่จะเป็นท่านแม่หากโซนากับอิเซได้ลงเอยกันแล้วจริงๆอีกต่างหากทั้งนี้โซนาเคยถูกอิกซ์บูลลี่เข้าใจผิดว่าเป็นผู้ชายด้วยเพราะหน่มนมที่มีขนาดเล็กแตกต่างกับเหล่าแม่ๆแต่ละคนของเขาระบบจอมมารเปลี่ยนจาก4จอมมารผู้ยิ่งใหญ่ไปเป็น7จอมมารผู้ยิ่งใหญ่แทนนอกจากลูซิเฟอร์เบลเซบับเลเวียธานและแอสโมเดียสตามดั้งเดิมแล้วก็มีแมมมอนเบลเฟกอร์และเบเลียลถูกเพิ่มเข้ามาโดยจอมมารดั้งเดิมที่อยู่ในตำแหน่งก็เหลือแต่อาจูก้าเพียงคนเดียวเซอร์เซ็กเซราฟอร์และฟาเบียมต่างก็ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งจอมมารกันแล้วมีผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมคนอื่นเข้ามารับตำแหน่งแทน อาซาเซลเป็นที่รู้จักและเล่าขานสืบต่อกันไปยังคนรุ่นหลังในฐานะผู้บัญชาการสูงสุดรุ่นแรกขององค์กรเทวดาตกสวรรค์กริโกรีผู้สร้างวีรกรรมและความดีความชอบไว้มากมายโดยผลงานที่ดีที่สุดเหนือสิ่งอื่นใดก็คือการเป็นผู้สอนสั่งจักรพรรดิมังกรแดงคนปัจจุบันที่มีการเติบโตไปในแนวทางที่ผิดแปลกแห่งปาฏิหาริย์และจักรพรรดิมังกรขาวคนปัจจุบันที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นจักรพรรดิมังกรขาวที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์สำหรับงานวิจัยมากมายก็ถูกส่งต่อให้กับผู้มีความสามารถรุ่นต่อไปและถูกพัฒนาขึ้นจนสำเร็จไม่ว่าจะเป็นลองกินุสเทียมหรืออาวุธในตำนานต่างๆก็ถูกสร้างขึ้นมาอย่างหลากหลายมากมายโดยหนึ่งในนักวิจัยตัวหลักผู้รับช่วงต่องานวิจัยของอาซาเซลก็คือคุเรไนลูกชายของอาเคโนะนั่นเองแถมท้ายอีกนิดนึงนะครับบทเพลง Oppai Dragon ที่อาซาเซลและเซอร์เซกร่วมกันแต่งขึ้นมาด้วยความคะนองในอนาคตก็ยังคงหลอกหลอนผู้คนในยุคหลังต่อไป บาลาคิเอลคุณพ่อของอาเคโนะได้กลายเป็นผู้บัญชาการสูงสุดขององค์กรเทวดาตกสวรรค์กริโกรีท่าทางคงจะได้ใกล้ชิดกับอาเคโนะลูกสาวสุดหวงซึ่งรับตำแหน่งเป็นผู้บริหารอยู่ที่นั่นด้วยกันจนหนำใจเลยล่ะนะ มิลีคาสหลานชายของเลียสลูกชายของเซอร์เซฟกับเกรเฟียก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำตระกูลเกรโมลีและด้วยพรสวรรค์พรแสวงรวมถึงการสืบสายเลือดของจอมมารและควีนที่แข็งแกร่งที่สุดทำให้มิลิคาสกล้าแกร่งและทรงอำนาจขณะที่ได้รับการรับรองเป็นผู้เหนือล้ำอย่างเป็นทางการของโลกปีศาจซึ่งมีเพียงแค่6คนเท่านั้น แกสเปอร์หรือแกสเปอร์บาลอยังคงเป็นสมาชิกในวงวานของเลียสอยู่แต่ท่าทางรูปร่างลักษณะและนิสัยกลับตาลปัตรจากหน้ามือเป็นหลังมือเรียกได้ว่าแมนหล่อเหลาหุ่นกำยำโดดเด่นเท่เอาการมีความคิดความอ่านแบบผู้ใหญ่และโคตรจะโหดทิ้งคราบของเด็กชายที่ชอบแต่งหญิงซึ่งมีบรรยากาศอ่อนปวกเปียกไปแบบไม่เห็นฝุ่นในอนาคตแกสเปอร์ซึ่งเป็นผู้ถือครองลองกินุสไอออนบาลอ ฝึกฝนขัดเกลาตนเองตลอดมาจนถึงขีดสุด สามารถควบคุมปรภูมิเวลาที่ว่ากันว่าหาได้ยากยิ่งกว่ายากได้อย่างสมบูรณ์แบบ กล่าวคือแกสเปอร์สามารถควบคุมบงการโลกหยุดเวลาให้ใครสามารถขยับหรือหยุดนิ่งในโลกแห่งนั้นได้ โดยผู้ที่สามารถต้านทานพลังของแกสเปอร์ได้ในอนาคต มีเพียงแค่ตัวตนระดับเทพเจ้า ผู้เหนือล้ำ จอมมารยุคใหม่ และสองมังกรฟ้าเท่านั้น แถมเขายังเป็นผู้ถือครองวิทยาการในการเดินทางข้ามกาลเวลาอีกด้วย และด้วยระดับความสามารถที่ได้กล่าวมาทั้งหมดข้างต้นนี้ทำให้แกสเปอร์เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับการรับรองเป็นผู้เหนือล้ำอย่างเป็นทางการของโลกปีศาจในฐานะไอออนไทคูนและเป็นหนึ่งในผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของโลกอย่างแท้จริง ซึ่งมีความเป็นไปได้มากด้วยว่าในหมู่วงวานของเรียสเกรโมรีด้วยกันแล้วแกสเปอร์อาจจะแข็งแกร่งเป็นรองอิซเซเพียงคนเดียว แกสเปอร์รับหน้าที่เป็นผู้บังคับบัญชา เป็นท่านน้าคอยสั่งการดูแลลูกๆของอิซเซที่แต่ละคนต่างก็แข็งแกร่งดุจเทพเจ้าด้วยกันทั้งนั้น เด็กๆทุกคนต่างก็ให้ความเคารพเชื่อถือเชื่อฟังแกสเปอร์แถมยังหวาดกลัวอีกต่างหากหนำซ้ำเขายังรับบทเป็นอาจารย์ให้กับเอสเนสทิเน่ลูกสาวของอิซเซกับเอลเมนฮิลเดที่มีสายเลือดของผีดูดเลือดเช่นเดียวกันอีกด้วย คิบะยังคงสังกัดอยู่กับวงวานเรียสเกมอรี่เป็น knight สุด cool สมบูรณ์แบบและที่ติของเรียสเชกเช่นเดิม ในอนาคตรับหน้าที่เป็นกำลังรบหลักในแนวหน้าของฝ่ายพันธมิตร เป็นครูฝึกสอนให้กับคนรุ่นหลัง รวมถึงลูกๆของอิซเซแต่ละคนก็ได้เรียนวิชาดาบมาจากคิบะหนำซ้ำยังถูกคิบะเลี้ยงดูมาทำให้ต่างก็ใกล้ชิดสนิทสนมและรักใคร่คิบะด้วยกันทั้งนั้น บางคนถึงขั้นเห็นคิบะเป็นเหมือนพ่อคนที่สองของตัวเองเลยก็มี วาลี่กลายเป็นอีกหนึ่งในผู้เหนือล้ำของโลกปีศาจอย่างเป็นทางการ และมีความเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นจอมมารลูซิเฟอร์คนต่อไป ถัดจากเซอร์เซ็กในระบบ7จอมมารผู้ยิ่งใหญ่ ในอนาคตมีหน้าที่ที่คล้ายคลึงกันกับคิบะ คือเป็นกำลังรบหลักในแนวหน้าของฝ่ายพันธมิตร ควบตำแหน่งพ่อทูนหัว ช่วยเลี้ยงดูสั่งสอนลูกๆของคู่ปรับอย่างอิเซ และช่วยถ่ายทอดศิลปะการต่อสู้ให้ด้วย ลูกๆบางคนของอิเซ โดยเฉพาะอิกซ์ถึงกับสนิทกับวาลี่มากกว่าอิเซพ่อของตัวเองเสียอีกสำหรับเรื่องงานอดิเรก วาลี่ได้รับอิทธิพลมาจากอาซาเซล ผู้ที่เป็นเหมือนพ่อแท้ๆของตัวเองแบบเต็มๆ เขาเริ่มการศึกษาวิจัยเรื่องต่างๆอย่างจริงจัง ทว่าหัวข้อที่พิเศษที่สุดก็คงจะเป็นการวิจัยเรื่องราเมง อาหารประเภทเส้นที่ตนชื่นชอบมาตั้งแต่สมัยเด็กๆ อิซเซก็เป็นอีกคนที่ได้รับนามผู้เหนือล้ำของโลกปีศาจมาอย่างเป็นทางการ และอาจจะได้ควบตำแหน่งจอมมารด้วยก็เป็นได้ หรือไม่ก็อาจจะกลายเป็นตัวตนที่พิเศษยิ่งกว่า7จอมมารผู้ยิ่งใหญ่ไปอีก ทั้งนี้ล้วนแล้วแต่ยังไม่มีการ confirm ที่แน่ชัด มีแต่เพียงการกล่าวคาดคะเนถึงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นสำหรับเรื่องวงวาน อิซเซแม้จะยังเป็นพรของเลียสสังกัดวงวานเกรโมรี่อยู่ แต่ก็แยกตัวออกมาสร้างวงวานของตัวเองได้สำเร็จ อีกทั้งยังสามารถสร้าง Harem ขึ้นได้จริงๆ และได้ปั๊มลูกสมดังใจหวังด้วย ส่วนลักษณะนิสัยก็ยังคงรักครอบครัวรักพวกพ้องสัปดนลามกบ้ากามและก็หายนมน้มของหญิงสาวมากจนเกินไปอยู่ดี เอาแต่ร้องคำรามตะโกนว่าอบไปอบไปอยู่ตลอดเวลาเหมือนเดิม ที่เพิ่มเติมมาก็มีแค่เป็นพวกกลัวเมียด้วยก็เท่านั้น ซึ่งว่าไปแล้วก็คงจะเข้ากันได้กับพวกผู้ชายตระกูลเกมอรี่ทุกคนเลยนั่นแหละ อิซเซในฐานะ Oppai Dragon นั้นงานยุ่งมากๆ ต้องไปไหนมาไหนอยู่ตลอดเวลาทั่วทุกสารทิศ ไม่ใช่เพียงแค่ที่ปรภพเท่านั้น แต่ยังรวมถึงระบบตำนานเทพอื่นๆด้วย ตารางงานยัน 200 ปีข้างหน้าก็แน่นเอียดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สรุปคือกลายเป็นจักรพรรดิมังกรแดงที่งานยุ่งที่สุดในระดับมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ด้วยเหตุนี้เขาจึงแทบไม่มีเวลาให้กับครอบครัวและลูกๆเลย แม้เหล่าเมียๆจะแก้ปัญหานี้กันได้ด้วยการสลับกันติดตามอิซเซไปทำงานอย่างที่ต่างๆด้วย ทว่าทางฝั่งของลูกๆที่แทบจะไร้ซึ่งการได้มีปฏิสัมพันธ์กับพ่อของตัวเองนั้นก็ทำให้เด็กๆต่างก็รู้สึกห่างเหินกับอิซเซขณะที่บางคนถึงกับสนิทกับคิบะและวาลี่มากกว่าเสียอีกสำหรับเรื่องการ power up อิซเซได้บรรลุร่างใหม่จนสำเร็จมีลักษณะเป็นมังกรสีแดงเข้มขนาดใหญ่ยักษ์ราว100 เมตรเหมาะกับการเคลื่อนไหวในขอบเขตใหญ่ๆขีดพลังสูงสุดของร่างนี้ยังไม่มีการเปิดเผยแน่ชัดแต่คาดว่าคงไม่ด้อยไปกว่าร่าง AA ที่มีพลังถึงขั้นทำลายล้างโลกได้เป็นแน่ไม่แน่ว่าบางทีนี่แหละอาจจะเป็นร่าง EE ก็เป็นได้ เอาละครับและนี่ก็คือสรุปความเป็นไปของเราตัวเอกจนถึงในอนาคตอีก30 ปีเท่าที่เปิดเผยออกมาแล้วสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้คิดเห็นอย่างไรพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับแล้วเจอกันใหม่ครับมาตาเน่